สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ป RWBY กันนะครับ ก่อนจะพูดถึง RWBY ก็ขอโปรโมทช่องใหม่นะครับผมทำช่อง Mecha Anima ช่องนี้เราเราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์สูญพันธุ์อะไรแบบนั้นนะชอบเกี่ยวสัตว์โลกช่องเกี่ยวสัตว์โลกอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งคลิปล่าสุดลงไปก็เป็นตะโขงนะครับสายพันธุ์ตะโขงในประเทศไทยเนาะ ถ้าเกิดสนใจก็อ่ะอย่าลืมกด subscribe ช่องนั้นเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ะกลับมาเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกตั้งแต่ดู RWBY Volume แปดตอนที่สามนะครับชื่อตอน Strings นะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นตอนแอคชั่นแทบทั้งตอนนะครับ แต่พูดตามตรงยิ่งดูยิ่งอึดอัด <laughs> มันก็มีทั้งแง่ดีแง่ไม่ดีเนาะด้วยความที่เราเดาพล็อตเรื่องอาจจะไม่ได้เลยนะครับเพราะเหมือนท่าทางพล็อตเรื่องจะจบแบบไม่ happy อะไรแบบนั้นนะครับน่าจะ dark สุดถ้าผมคิดใจว่า Rooster Teeth มึงทำ RWBY ให้มัน dark ไปไหนนะครับเรื่องราวตอนนี้ก็เซตที่ฝั่งของ RWBY ทั้งหมดนะครับ เรียกว่าเราสารอว่าตอนที่แล้วเนี่ย ออสการ์โดนกริมจับไปเนี่ยก็คิดว่าตอนต่อนี้จะพูดถึงซ้ายก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการแทรกซึมของ RWBY เพื่อไปยังแอตลาสอะไรแบบนั้นเนาะโดยส่วนที่ไม่ spoil ผมก็จะบอกประมาณว่าอ่ะอย่างที่บอกมาเป็นฉากต่อสู้ระหว่างทีม RWBY นะครับซึ่งทั้งตอนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จบมาก็แบบค้างมาเดิมมันก็ค้างทุกตอนแหละครับเอาเป็นว่ามันก็สนุกอยู่นะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าตัวละครบางตัวที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ เรียกว่า Rooster Teeth มึงจะทำร้ายตัวละคร RWBY ไปถึงไหนเนี่ยอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะส่วนนี้เป็นส่วน spoil นะครับโดยพวก RWBY เนี่ยก็แอบขึ้นไปนะครับโดยมีเมย์น่าชื่อเมย์เนาะเธอมี spell ที่ล่องหนได้นะครับที่ทำให้ทุกคนล่องหนได้นะครับ ทุกคนก็แอบลอบเข้าไปในแอตลาสเนาะแน่นอนก็มีนอร่าเนี่ยที่มีส่วนช่วยเออสร้างเสียงฮาได้บ้างนะครับรวมถึงตัวเพนนีด้วยนะครับแล้วก็ช็อตต่อมาเรียกว่า อาร์วูดนี่คือแบบถลำลึกเต็มที่เรียกว่าก็เขาคงไม่มีทางเลือก ละมั้ง เพราะเขาต้องการตัวเพนนีนะครับเพราะว่าการจะย้ายแอตลาสเนี่ย ตัวแอตลาสที่ลอยที่เคลื่อนที่อยู่ได้เพราะใช้ relic นะครับและคนที่คุม relic ได้ต้องเป็น Wither Maiden เท่านั้นก็ตัวเพนนีเป็น Wither Maiden แล้วเนาะและเพนนีก็ไม่อยู่ที่นี่ไง เขาก็เลยต้องไปให้วัด ไปเอาวัดมา ซึ่งเดาว่าเพนนีอาจจะกลับเป็นตัวร้ายหรือจะโดนแฮ็กหรือสักอย่างเรียกว่าจบไม่สวยและเพนนีเนี่ย เรียกว่าชีวิตบัดซบมากเธอเพิ่งจะตายห่าไปในภาคสามเนี่ยบอกว่าเธอจะกลายเป็นตัวร้ายหรือแบบเธอจะโดนปุ้ยปุ้ยยำอะไรอีกก็บอกก็จะเอาไม่มีทางเลือกแต่วัด คือมึงเอาคนที่แฮ็กข้อมูลได้เก่งที่สุด ต่อให้มึงขู่เขาก็เถอะแต่คือแบบไม่ฉลาดเลยอะที่เอาคนแบบนี้มาช่วยนะครับ แน่นอนความก็แตกนะครับเพราะว่าเหมือนพวก RWBY เนี่ยแอบเข้ามาแล้วนะครับแล้วต่อมาก็เป็นการแบบสนทนากันพูดถึงแบบเออที่พวกเขาทะเลาะกันแบบนั้นนะครับ อย่างนอร่าก็น่าสงสารเนาะ ที่แบบพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเลนนะครับ อาจจะมาเพนีกับพ่อของเธอก็แฮกข้อมูลได้เนาะ แล้วก็มาเจอกับทีมเอสซอฟนะครับที่ไอ้น้องสปีดนี่คือหน้าเธอจะโกรธไปไหนเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องการแค่ตัวเพนนีนะครับแต่แน่นอนพอเขาไม่ยอมนะครับก็เกิดการต่อสู้กันนะครับ แต่คราวนี้คือเพนนีสู้คนเดียวไงเธอให้พวก RWBY เนี่ยอยู่ในประตูที่โดนล็อกด้วยไฟฟ้าเนาะ ซึ่งเราเจอว่าเออเพนนีก็เก่งแหละเธอก็เป็น Winter Maiden นะเนาะ พวกเอซอฟก็พยายามจับตัวเพนนีนะครับแต่เธอก็เก่งแหละแต่แต่แน่นอนว่าพวกนี้คือเหมือนเป็นทหารน่ะทำงานเป็นทีมนะครับยังไงเพนนีก็ยังเสียเปรียบอยู่เรื่องความสามัคคีนะ และช็อตต่อมาที่บอกมึงจะทำร้ายไปไหนทีมจูนิเปอร์นี่เป็นทีมต้องคำสาปไงวะเพล่าตาย คราวนี้NORAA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 Aเหมือนที่เธอจะเหมือนใช้พลังไฟฟ้าจากไอ้ barrier ที่ช็อตอยู่เนี่ยแต่ปัญหาคือไฟฟ้าไม่มากไปหน่อยจะไม่เธอเนี่ยน่าจะเป็นแผลเป็นเลยมั้งเพราะเธอนี่คือแบบอาการหนักทั้งตัวนะครับแต่เธอก็พังประตูมาได้นะเรียกว่าNORAAAAAAAคนน่าสงสารอะ รู้สึกทีนี่จะทำร้ายทีมจูนิเปอร์ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวพอเล่นมาเห็นเดี๋ยวเล่นก็แบบหัวร้อนอีกแล้วต่อมาวัดเนี่ยเหมือนติดต่ออะไรบางอย่างไง แล้วเอสซอก็เปลี่ยนแผนนะครับเขาเปิดเพนีไปโดยขโมยแอบจิกไอ้มีดที่ติดกับเพนีมาด้วยนะครับ พอรูบี้ก็ใส่เลยว่าทำไมปล่อยง่ายจังแต่แหละหนีก่อนนะครับแล้วเราจะเห็นว่าวัดเนี่ยมาแชร์ข้อมูลผ่านใบมีดของเพนีนะครับแล้วก็จดตอนแบบ ค้างๆเหมือนเดิมแหละ เรียกว่ามันจะมีทิศทางให้เรื่องราวมันจบ happy ไหม คือยิ่งดูยิ่งแบบโอ้สิ้นหวังยิ่งดูตอนนี้โอ้สิ้นหวังยิ่งดูต่อแม่งก็สิ้นหวังนะครับมึงจะมีหวังสักตอนไหมตั้งแต่ volume เจ็ดแล้วนะ มึงจะทรมานคนดูไปไหนในสถีแต่ผมคิดว่าไอเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าก็อยู่แผงของเซเลมแหละเพราะเซเลมไม่ได้บุกเลยนะเธอแค่ เอากริมปาวานตัวเริ่มเทิมมาลอยอยู่รอบๆเมืองแอตลาสกับแมนเทลเนาะเธอก็วางแผนให้อาราวุธทำอะไรสักอย่างเองนะครับ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาราวุธเนี่ยกำลังเดินอยู่ในหมากของเซเลมหรือเปล่า ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วชมที่เห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ อาร์ตทีมกัสล่าเอย RWBY เอยปาสลิมเอยโดรามันเพียเตอร์เทอร์เมเตอร์เข้ามาคือติดตามนะครับผมมีเฟซบุ๊กเปิดตัวเคยทำฐานเฟซได้ในทุกไม่สอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ